ความที่ไม่เคยเบียดเบียนใครให้เดือดร้อนทำอะไรเป็นคนคิดหน้าคิดหลังอะไรที่ใครทำให้เราเดือดร้อนน่ะไอ้สิ่งนั้นน่ะเราจะไม่ไปทำกับคนอื่นเพราะถ้าเราไปทำคนอื่นคนอื่นเขาก็คงจะเดือดร้อนพูดง่ายๆกุศลกรรมบท10เนี่ยไปทำไปรักษาเอาไว้ให้ดี กุศลกรรมบท10มีอะไรบ้าง ไปเปิดตำราดูเอาไม่พูดในที่นี้แหละ เดี๋ยวขี้เกียจเปิดถ้ากุศลกรรมบท10หรืออย่างน้อยศีล5ไปรักษาไว้ให้ดีถ้าอย่างนี้เนี่ยเกิดมาก็พอมีความสุขกับเขาได้ แล้วก็พลัง อายุวันโนสุขังพลังได้ยินกันมาทั้งนั้นอะพลังก็พลังกายกับพลังใจ พลังกายมันจะมาอย่างไง อย่างน้อย ไม่หวงใครกิน นอกจากไม่หวงแล้ว มีอะไรมีปัจจัยสี่มีทรัพย์สินอะไร ไม่หวง ใครขาดแคลนอะไรก็แบ่งกันไปนอกจากแบ่งกันไปให้กับคนทั่วไปยังทำทานให้กับผู้มีศีลมีธรรมซะอีกด้วยตั้งแต่ผู้มีศีลมีธรรมทั่วไปจนกระทั่งทำทานกับพระสงฆ์องค์เจ้าได้เท่านั้นแหละอย่างนี้เนี่ยพลังกายมันก็มา พลังใจเหรอพลังใจ นั่งสมาธิเยอะๆพูดง่ายๆมันเก็บใจเอาไว้ในตัวไม่ปล่อยใจให้เตลิดเปิดเปิงไป หลวงปู่บอกว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จให้ใจหยุดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกายทำไมหลวงปู่ว่าอย่างนั้นนะ อ๋อหลวงปู่ว่าอย่างนั้นเนี่ยก็เพราะว่าไอ้การที่ใครจะหยุด ใจหยุดอยู่ในตัวได้ไม่หนีเที่ยวเตลิดเปิดเปิงนะต้องปฏิบัติมรรคมีองค์8ในเชิงปฏิบัติว่าอ๋อวัดได้ยังไงล่ะว่าฉันปฏิบัติมรรคมีองค์8ได้ดีก็หยุดเป็นตัวสำเร็จสำเร็จยังไงสำเร็จขั้นต้นจะหลับตาลืมตาก็เห็นเป็นดวงสว่างอยู่ที่กลางกายจะเรียกว่าได้ดวงปฐมมรรคก็ได้หยุดเป็นตัวสำเร็จหรือว่าได้ดวงธรรมขั้นต้น ปากทางสู่พระนิพพาน ถ้าอย่างนี้ มันใช่เลย